สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับกับช่องโยพันล้าน channel วันนี้ผมก็จะไปตลาดนะครับ แต่ วันนี้รถติดมากเลยเพื่อนๆ ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ รถติดมากเลย ทีแรกก็ว่าจะเดินไปนะเพื่อนๆแต่ทีนี้ ก็เลยตัดสินใจเอารถไปดีกว่าเพื่อน ก็ น่าจะเป็นการที่ตัดสินใจผิดเนาะออกมาเนี่ยโอ้โหรถยังติดเลย อันนี้เป็น ทาง เดินเข้าตลาดบางกะปินะครับเพื่อนๆ
เจ้าที่มาแล้วเฮ้ยเจ้าที่มาแล้ว
ครับเพื่อนๆแล้วผมก็ไปเดินตลาดมาแล้วเนาะ ก็กำลังเออกำลังจะกลับไปที่ร้านนะครับ ไปเรากลับไปร้านกันก่อนเพื่อน ครับเพื่อนๆไปเรารีบกลับไปที่ร้านกันดีกว่าเนาะ สายละ ครับเพื่อนๆแล้วผมก็กลับมาถึงร้านแล้วเนาะ อ่าผ่านประตูโดเรมอนมานะครับจากห้างโลตัสมาถึงร้านอ่ะพูดเล่นนะเพื่อนๆนะ เราขับรถมานั่นแหละกว่าจะมาถึงร้านได้รถอย่างติดเลยเพื่อนๆโอเคไปเราไปขนของลงจากรถกันดีกว่าเนาะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราล้างหม้อน้ำซุปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ผมก็จัดการ เติมน้ำสะอาดแล้วเพื่อนๆเนาะ นะฮะเติมน้ำเปล่าน้ำสะอาด ซึ่งผมเอาหัวไชเท้ากับ ขึ้นช่ายใส่ลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำซุปกันดีกว่าเพื่อนๆอันนี้เป็นเนื้อส่วนแก้มนะเพื่อนๆเนาะนี่นะฮะเนื้อส่วนแก้มเพื่อที่จะเอามาทำอ่าเป็นเนื้อตุ๋น นี่นะฮะ วันนี้เอามาสองชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกระดูกเล้งนะเพื่อนๆเนาะเอามาใส่น้ำซุปหมู เหมือน <coughs> ทุกคลิปที่ผมเคยพูดไว้นะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็คือกระดูกหมูเป็นกระดูกเล้งเนาะ เอามาอ่า ใส่น้ำซุปหมูเนาะ ลูกค้าบางคนเขาที่ชอบแทะมากเลย นี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่จุดแก๊สแล้วเนาะ แล้วก็ปรุงน้ำซุปเสร็จเรียบร้อยจุดแก๊สเรียบร้อย เดี๋ยวรอให้น้ำซุปเดือดนะครับเหมือนทุกคลิปที่ผมเคยพูดไปนะครับ ว่ารอ สี่สิบห้า นาทีน้ำซุปเราถึงจะเดือดนะเพื่อนๆเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อเส้นหมี่ในโลตัสก่อนเนาะเป็นเส้นหมี่ขาวเนาะจะเอาซื้อเอามาแช่นะเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตะกี้เดินไปเอาของที่บ้านมาเนาะก็เดินกลับมาได้กินน้ำซุปพอดี ลองเปิดหม้อดู โอ้โห นี่แหละครับน้ำซุป ได้ละ พร้อมเปิดหน้าร้านได้แล้วนะครับเพื่อนๆ แดดแรงมากเพื่อนๆ ตอนนี้นะแดดแรงไม่รู้ตอนเย็นมันจะตกหรือเปล่านะฝนนะ ครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนเนาะเอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งหรืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะถ่ายแบบนี้ทุกวันเนาะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทั้งช่อง YouTube ช่องโยพันล้าน channel แล้วก็ช่อง TikTok แล้วก็อีกช่องนึงก็คือ Facebook นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามากดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ทั้งสามช่องของผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ